สวัสดีคร
สวัสดีค่ะมื้อนี้ก็มาพบมาพ้อกับช่องกระแตน้อย
ั บ
Channel ค่ะพี่น้อง มื้อนี้มากับสายลมแหน่ค่ะพี่น้อง ลมก็อยากดังแหน่จักหน่อยเด้อค่ะพี่น้อง มันจะพัดมาเป็นบางช่วง ก็คือช่วงนี้มันเป็นช่วงเกี่ยวข้าวลมหน้าหนาวว่าซั้นซะ กำลังจะเข้ามา มื้อนี้กระแตน้อยก็จัดเมนูตำมั่วค่ะพี่น้อง แบบมาแบบมั่วๆเลยล่ะ เพราะว่ามีกุ้งมีหมึกตำโฮมกันเลย พร้อมทั้งข้าวปุ้นตำใส่กันแบบปลาร้านัวๆคือเก่าค่ะพี่น้อง สีสันแดงจั๊วจ๊าดนี่ก็น้ำปลาร้าล่ะ อ่ะ จัดผัก
ผักนี่ผักกาดกรอบผักสลัดครับมื้อนี้ก็มีผักลวกนำครับผัก กระจองครับ กับผักกาดเนาะครับเนาะ
เอามาค่ะแซ่บๆนำกันเด้อค่ะ
มาครับมา
กุ้งลวกมื้อนี้จัดแบบมีอันนี้นำ โอ้ย เอาแบบ อื้อหือ ทั้งหัว หัวกุ้ง <coughs>
เอาบรรยากาศดูมื้อนี้
มั่วๆม้วนเส้นพร้อม
เขาใส่มือได้มั้ย แรกใส่บ่วง
ยำกรุบๆดี เอาเลยพี่น้อง ผู้
เส้นข้าวปุ้น
อยู่ไกลเดี๋ยวกระแตน้อย กินเพื่อ <laughs>
เดี๋ยวหน่อยเอามาให้
มื้อนี้ขาดรสหวานแม่นบ่ มื้อนี้บ่ได้เน้นน้ำตาลจักหน่อย ใส่ฮอดน้ำนัวหัวกุ้งพู้นแหม
แซ่บเลย
กุ้งเนื้อแน่นหวาน มื้อนี้ลวกสุก น่ะ
เส้นข้าวปุ้น นวลเลิกอยู่เนาะ
<laughs> ได้ปลาร้ามาใหม่บ่ <laughs>
โอ้ หนวด ขับมาลง ฝีมือแน่นอนเนาะ
แซ่บบ่
ครับ แต่ก็ผักกรอบๆนะ
แซ่บแล้วกินมันเบิดเด้อ
เบิด ของมักนะครับ ผักแดดใหม่ๆกรอบอยู่ บ่าวกำไว้ใส่บ่วง ใส่มือนะครับเนาะ
เสียงอันนั้นบ่ อันหยังเกาะ รถเกี่ยวข้าว กระแตน้อยก็เกี่ยวแล้วแล้วล่ะ ข้าวกลางเด้อล่ะ เป็นข้าวมะลิกลาง บ่แม่นแล้วทั้งเบิดดอก
นี่ปลาหมึก โอ้กุ้งแซ่บดีแต่กุ้งก็ได้
เอาลวกใส่เบิดหัว เพิ่นว่ามันจั่งเข้าน้ำเข้าเนื้อดี จั่งใดก็ลุยแหน่ล่ะเนาะพี่น้องเนาะ
นี่บ่ได้ใส่ช้อนนะครับ
ค่ำมาเริ่มลมก็เริ่มแรง
ตำยามมื้อแลงครับ ดีฝนบ่ตกเนาะ ตกก่อน
บ่แม่น เราบ่ทันได้ตาก ถ้าตากไปก็เก็บนำบ่ทัน เพราะว่าหว่างบ่ายเนาะ ฝนตก คล้ายๆว่าตกนำก้อนขี้ฟ้า
บ่าวกำเริ่มอยู่แล้วเด้
ค่ำเข้าค่ำเข้าลมก็เริ่มแรง แต่ว่าช่วงนี้บรรยากาศกำลังดี
<laughs> เปิดใส่บ่วงคือพัด <laughs> พูดผาด
เอาเนื้อมัน
น้ำพุดๆแต่ได้ครับ ยังบ่เอิ้น
แม่น
เขาก็เว้าแล้ว
ลมมาเนาะ มาแล้ว ลม โอ้ มื้อนี้ตำมาแบบมั่วๆอีหลี <laughs>
ตำแบบใส่เบิดทุกอย่างว่าซั่นเทิงกุ้งเทิงปลาหมึก เทิงข้าวปุ้นครับมื้อนี้ มีผักใส่พร้อมนะครับผักอีกฝั่งหนึ่ง
ใส่ผักลวก
<laughs> แต่ก็แซ่บครับมื้อนี้
พอแล้ว ลุยคักหลาย
<laughs> บางเทื่อมันก็มีเสียงลมจักหน่อยเนาะครับเนาะ ธรรมชาติ บ่าวกำคือเว้าดู๋แท้เรื่องลมว่าติว่าครับ <laughs>
เป็นห่วงพี่น้องย้านว่าเสียงดังแรงเพิ่นว่า ย้านมันดังอื้ออาอื้ออาเพิ่นว่า
มันดัง
ย้านพี่น้องรำคาญว่า <laughs> เอา มื้อนี้ตำแบบนัวๆ มั่วๆ คือกันค่ะพี่น้อง <laughs> แต่ก็แซ่บคือเก่า มาบรรยากาศก็ยามแลง อากาศกำลังดีดีค่ะพี่น้อง เอา นี่ล่ะ ได้บรรยากาศนี่ล่ะมาฝากพี่น้องเนาะ แต่ว่าบรรยากาศก็ลมแฮงคือเก่า เอา มื้อนี้กระแตน้อยก็ขอขอบคุณพี่น้องที่เข้ามาติดตามรับชม ถ้ามัก ถ้าชื่นชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์แหน่เด้อค่ะ มื้อนี้กระแตน้อย
กับบ่าวกำขอลาไปก่อนนะครับเนาะ
สวัสดีค่ะ